ถามไปถามมาวันแรกไม่บอกวันที่2ไม่บอกวันที่3เพิ่งมาบอกว่าตัวเองเพิ่งไปฮอกไกโดมาก็ต้องตรวจไวรัส COVID-19 สิครับแล้วปรากฏว่าผลมันขึ้นมาคุณปู่คุณย่าเป็นน่ะ
เธอเพิ่งเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้ เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง และนี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เธอโพสต์ กลับมาถึงสุวรรณภูมิปุ๊บ เธอบินต่อไปที่เชียงรายบ้านเกิด แล้วก็ไปปาร์ตี้หมูกระทะกับครอบครัว
ค่ะ
เขียนแคปชั่นอย่างน่าเอ็นดูกับครอบครัวพร้อมหัวใจหนึ่งดวง
โอ้
ทำบุญบ้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีการขออนุญาต มีการใช้เครื่องเสียง แล้วคนในพื้นที่ก็มา คนต่างจังหวัดจากไหนไม่รู้ก็มาร่วมแสดงความยินดีครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบอกว่าตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะมีสถานการณ์ COVID-19 คุณจะมาทำแบบนี้อยู่รวมแบบนี้ไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันฮะ
ทั้งหมดนี้ไม่อยากให้ตื่นตระหนก แต่ทุกคนต้องตระหนักกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำถ้าไม่ทำอะไรเรายังปล่อยเป็นแบบเดิม ทุกคนยังออกจากบ้าน ยังไปใช้ชีวิตยังอยู่ในสังคม 15 เมษายน คาดว่าเราจะมีคนไทยที่เป็นโควิดกว่า 350,000 ราย แต่ถ้าเราช่วยกันดึง 33% เพิ่มลงมาเหลือที่ 20% ตัวเลขเราจะอยู่ที่ตรงนี้ คาดว่าจะมีจากคนไข้ที่เป็นโควิด positive 24,000 ราย โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าคนไม่ติดต่อกันจำหลักแค่นี้โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าคนไม่ติดต่อกัน COVID-19 มันเป็นไวรัสมันเข้าคนไม่ได้เมื่อมันเข้าคนไม่ได้เพราะคนมีทำ social distancing เต็มที่เนี่ยเชื้อนี้จะค่อยๆลดลง การอยู่บ้านขอให้ทุกคนทำเพราะการอยู่บ้านนี่แหละ จะช่วยกันหยุดเชื้อเพราะเชื้อโอกาสที่จะเข้าตัวคนมันน้อยลงเมื่อไหร่เชื้อมันจะค่อยๆน้อยลงและทั้งหมดเนี่ยเป็นการช่วยชาติ